ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวัน อาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่เก้ามีนาคมหกแปดเนาะ ซึ่งงวดวันเสาร์ที่ผ่านมาเนาะเสาร์ที่ แปดมีนาคมนะครับ สูตรที่ที่ลุงตั่นให้ไปก็มาอยู่ สองคู่เนาะสองคู่สองหน่อยนะก็จะเป็นหน่อย พิเศษนี่มาล่าง หกสี่นะครับแล้วก็มาหน่อยปกติก็มาล่างเหมือนกันเนาะ หกสามนะครับ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางเนาะที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางก็ มาหนึ่งคู่เช่นกันเนาะก็มาหน่อย วี ไอ พี เนาะมา ล่างแปดห้านะครับ ส่วน หลักร้อยที่ลุงให้ไปก็ มาหนึ่งตัวนะครับมาที่ หน่อยปกตินะครับ หลายท่านคงโชคดีกันเนาะก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ เก้ามีนาคมหกแปดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ เก้ามีนาคมหกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับก็คือได้ ได้หกเนาะ แถวที่สอง ได้หนึ่งนะครับ แถวที่สามได้ห้า แล้วก็ แถวที่สี่ได้เก้านะครับ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่หนึ่งเนาะหก หกแล้วก็เจ็ดนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้าเนาะ อ่า หนึ่งเนาะหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ฝั่งนี้เป็นศูนย์นะครับ ห้า ห้าแล้วก็หกนะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นสี่เนาะ อ่าเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปดเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณา ตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ เก้า มีนาคม หกแปด นะครับลุงตั่นให้เด่นสี่เนาะ เด่นสี่รองสองนะครับ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสี่รูดสี่ ชอบสองรูดสองนะครับ ทีนี้มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะ จับคู่นะครับวางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คืออ่า ศูนย์สี่เนาะ ศูนย์สี่ศูนย์หกนะครับ สองสี่ สี่แปด อ่าสี่แปดห้าหนึ่งนะครับแล้วก็ แถวต่อมาก็คือ ห้าสอง ห้าแปด หกสอง หกแปด อ่าแล้วก็เก้าสี่นะครับ ก็ได้มาทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของ จำนวนตัวเลขที่วางเนาะก็คือประมาณ ห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่ แถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ คู่ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้เนาะก็คือศูนย์สี่ ต่อมาเป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่นี่เป็นคู่ คู่ขวาเนาะ ลักษณะนี้เนาะก็คือศูนย์หกนะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ อืม ขวา นะขวามาซ้าย ลักษณะนี้เนาะก็คือสองสี่ ต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งสองก็จะเป็นคู่ ซ้ายเนาะเยื้องมาขวาลักษณะนี้เนาะก็คือ ห้าสองนะครับอีกคู่หนึ่งเนาะเป็นแถวที่ สองที่สามเนาะเป็นคู่ขวาเนาะ คู่ขวาก็คือคู่นี้เนาะอ่าก็คือ หกสองนะครับก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับ จากสิบคู่ ตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติสามสี่งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะ ตัวเลขที่ลุงตันให้ไปก็มาหนึ่งตัวเนาะมาที่นอยปกตินะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงตันให้ ศูนย์เนาะ ให้ศูนย์กับสี่นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับและกลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับ ที่ได้รับชมไปเนาะก็ถือว่า งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับที่ผลลัพธ์ในตารางเนาะ มีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือ ทั้งสี่แถวเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะถึงแม้ว่าจะใกล้เคียงกันบ้างแต่ก็ว่า แต่ก็มีตัวแทรกนะครับ ก็เลยไม่มีตัวเลขคู่ไหนเนาะที่จะจับ คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้ นำไปลุ้นได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การเทียบ สถิติเนาะจากผลนะครับของ หวยฮานอยนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ เทียบตรงกับ กลุ่มไหนเนาะแล้วค่อยเอามาวางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะก็ถือว่า เราเอาสถิติ จากงวดที่ผ่านมามาเป็นมาเป็นหลักเนาะในการวิเคราะห์นะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ